วิทยุกระจายเสียงอัตตันเรดิโอ วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอัตตันติวเตอร์ สาระวิทยาศาสตร์ ดำเนินรายการโดยอาจารย์อามีนะห์ สะปีอิงค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการอัตตันติวเตอร์ รายการที่จะพาคุณผู้ฟัง เรียนรู้และเติมเต็มไปกับประสบการณ์และสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเรากันนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ออนแอร์ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ออนไลน์ Facebook Live อัตตันเรดิโอ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 ค่ะ กับดิฉันนะคะ อาจารย์อามินะห์ สะปีอิงค่ะ ครูประจำสาระวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสมบัติของอากาศค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกถึงหัวข้อนะคะที่เป็นความรู้วิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะ ก็คือ ผลกระทบที่เกิดจากผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางกายภาพและก็ทางเคมีของอากาศนะคะ สมบัติอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในส่วนของสมบัติของอากาศนะคะจะประกอบไปด้วยสมบัติด้วยกันสองสมบัตินะคะก็คือสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีนะคะ ในส่วนของสมบัติทางกายภาพนะคะก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอุณหภูมิความดันความหนาแน่นแล้วก็ความชื้นนะคะ ส่วนสมบัติทางเคมีนะคะก็คือองค์ประกอบของก๊าซนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่านะคะสมบัติทั้งสองเนี่ยถึงแม้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะก็สามารถนำไปสู่ผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อโลกของเราทั้งหมดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะสมบัติทางกายภาพที่มีการเปลี่ยนนะคะอย่างเช่นในเรื่องของอุณหภูมิของโลกนะคะ อุณหภูมิของอากาศนะคะของโลกที่เพิ่มขึ้นนะคะรูปแบบความชื้นความดันอากาศก็มีความแปรปรวนมากขึ้นนะคะในส่วนการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางเคมีนะคะก็ได้แก่นะคะปริมาณก๊าซสำคัญบางชนิดอย่างเช่นก๊าซเรือนกระจกนะคะที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทน และก็ก๊าซที่เป็นก๊าซมลพิษก็ได้แก่ไนโตรเจนมอนอกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั้นนะคะพบว่ามีความเข้มข้นสูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะในการเปลี่ยนแปลงจากสมบัติ ของอากาศทั้งสองสมบัตินะคะก็ส่งผลกระทบต่างๆนะคะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางกายภาพนะคะ ก็คือ มีผลกระทบชัดเจนเลยนะคะที่เป็นต่อวงจรของน้ำแล้วก็การเกิดสภาพอากาศสุดขั้วนะคะ ดังนั้นในการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองไม่ว่าจะวงจรน้ำแล้วก็การเกิดสภาพอากาศที่สุดขั้วนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นในส่วนของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะคะตามหลักทางฟิสิกส์เนี่ยอากาศเนี่ย ที่มันที่อุ่นนะคะก็คือ อากาศที่อุ่นขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะกักเก็บไอน้ำได้เพิ่มขึ้นก็ประมาณเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็คือจะ การที่อุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะเกิดผลที่ตามมาอย่างเช่นฝนตก ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะคะ การที่มีความชื้นสูงนะคะจนถึงสภาวะที่ถึงจุดอิ่มตัวนะคะก็จะเกิดการกลั่นตัวและการปลดปล่อยฝนในปริมาณที่มากแล้วก็รวดเร็วทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันแล้วก็เกิดอุทกภัย อย่างรุนแรงนะคะ ต่อไปในอีกทางหนึ่งนะคะตรงกันข้ามเลยกับฝนฝนตกนะคะก็จะเป็นลักษณะของภัยแล้ง ในพื้นที่ปกติที่แห้งแล้งนั้นนะคะหรือมีอิทธิพล จากลมที่เปลี่ยนแปลงไปอากาศที่ร้อนขึ้นก็จะเร่งทำให้เกิดการระเหยของน้ำจากภาคพื้นดินนะคะและก็แหล่งน้ำ ทำให้เกิดภัยแล้งนะคะซึ่งภัยแล้งเนี่ยอาจจะเกิดในระยะเวลาที่ยาวนานแล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะคะ ผลกระทบถัดไปนะคะพลังงานที่มากขึ้นในระบบสภาพอากาศนะคะเป็นอย่างไรบ้างอย่างเช่นเกิดพายุเขตร้อนที่รุนแรงนะคะก็เนื่องมาจากว่าอุณหภูมิที่อยู่ผิวน้ำทะเลนะคะที่อุ่นขึ้นเป็นแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงที่สำคัญนะคะสำหรับพายุเฮอริเคนพายุไต้ฝุ่นแล้วก็พายุไซโคลนนะคะ ดังนั้นพายุเหล่านี้นะคะมีความเร็วลมที่สูงนะคะแล้วก็มีความสามารถในการขนส่งไอน้ำเนี่ยได้สูงขึ้น จึงทำให้เกิดความเสียหาย และก็ร้ายแรงต่อพื้นที่ที่เป็นชายฝั่งนะคะ ต่อไปนะคะคลื่นความร้อนที่ยาวนานนะคะคลื่นความร้อนที่ยาวนานเนี่ยเกิดจากการที่ มีความร้อนสะสมในอากาศนะคะทำให้เกิดการคลื่นความร้อน ดังนั้นนะคะทำให้อุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็มีความยาวนานกว่าเดิมนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่คุกคามสุขภาพของมนุษย์แล้วก็สัตว์รวมไปถึงการเกษตรนะคะทีนี้เรามาฟังนะคะผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางเคมีนะคะในส่วนนี้ ในส่วนของอาการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก็จะมีการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกแล้วก็การเกิดภาวะ โลกร้อนนะคะ การที่มีก๊าซเรือนกระจกนะคะโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าก๊าซมีเทน จึงทำให้ศักยภาพในการกักเก็บความร้อนเนี่ยสูงกว่านะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักของการกักเก็บความร้อนส่วนเกินในบรรยากาศนะคะ ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกนะคะ ต่อไปนะคะ ทำให้เกิดความเป็นกรดของมหาสมุทรนะคะ เนื่องจากว่ามีค่า พี เอช นะคะ การที่ มหาสมุทรเนี่ยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกินที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะไปกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยละลายในน้ำทะเลก็จะเกิดปฏิกิริยาทำให้ค่า พี เอช ของน้ำนั้นลดลงนะคะ จนกลายเป็นว่าน้ำในทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั้นเป็นกรดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีชนิดที่เป็นชนิดที่มีเปลือกหุ้มนะคะ อย่างเช่นพวกปะการังพวกหอยแล้วก็พวกแพลงก์ตอนค่ะ ในส่วนของมลพิษทางอากาศนะคะ ที่อยู่ใกล้พื้นดินนะคะ อันนี้นะคะผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นผล ในบรรยากาศชั้น ที่เราอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นชั้นโทรโพสเฟียร์นะคะ ก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นค่า พี เอ็ม นะคะ ซึ่งถ้ามีการมีการเพิ่มขึ้นของฝุ่นละอองเนี่ย เพียงเล็กน้อยนะคะ ที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบ ในระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงอของการเป็นโรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ต่อไปนะคะ โอโซนระดับพื้นผิวค่ะ เนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซไนโตรเจน ออกไซด์นะคะ ซึ่งมาจากยานพาหนะแล้วก็มาจากโรงงานนะคะ เมื่อไปทำปฏิกิริยากับแสงแดดแล้วนะคะ ก็จะสร้างโอโซนระดับพื้นผิว จึงทำให้ก๊าซเหล่านี้ไปทำลายเนื้อเยื่อพืช แล้วก็ไปทำลายส่วนที่เป็นอวัยวะของมนุษย์ค่ะ ซึ่งเป็น อวัยวะที่เป็นปอดของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการเกิดฝนกรดนะคะ เนื่องมาจากการปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์นะคะ จากโรงงานไฟฟ้าหรือว่ามาจากอุตสาหกรรมนะคะ เมื่อก๊าซเหล่านี้นะคะ ไปรวมตัวกับไอน้ำในบรรยากาศแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นชนิดของกรดกำมะถันแล้วก็กรดไนตริกนะคะ แล้วตกลงมาแล้วจะไปทำลายในส่วนที่เป็นป่าไม้เป็นแหล่งน้ำแล้วก็ โครงสร้างอาคารนะคะ ทีนี้นะคะผลกระทบนะคะที่มีต่อระบบนิเวศแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ส่งกับส่งผลกระทบต่อมาระบบนิเวศแล้วก็ห่วงโซ่อาหารของโลกเนี่ยอย่างเช่นว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานแล้วก็การสูญพันธุ์นะคะ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นสัตว์แล้วก็พืชนะคะที่ อาศัยอยู่ในช่วงอุณหภูมิที่มีความจำกัดนะคะ เมื่ออุณหภูมิที่เฉลี่ยสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีการอพยพย้ายถิ่นนะคะ สัตว์ต้องอพยพไปยังพื้นที่ที่สูงขึ้นหรือว่าอยู่ที่ละติจูดที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ เกี่ยวกับการสูญพันธุ์ค่ะ สิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะอพยพหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะเผชิญกับปัญหานะคะ นั่นก็คือการสูญพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะสัตว์ที่อยู่ในเขตหนาวนะคะ เช่นหมีที่ขั้วโลกนั้นต้องพึ่งพาน้ำแข็งนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เกิดความเสียหายที่สำคัญต่อระบบนิเวศนะคะ อย่างเห็นชัดนะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับปะการังนะคะ ดังนั้นปะการังนะคะ เมื่อมีอุณหภูมิที่อุณหภูมิทะเลสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ในน้ำทะเลหรือว่าในมหาสมุทรนั้นมีลักษณะของภาวะความเป็นกรดนะคะ ดังนั้นภาวะความเป็นกรดนี้ก็จะไปทำลายแนวปะการังนะคะ ผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์ฟอกขาว แล้วก็จะมีผลต่อสัตว์ทะเลนะคะ ไปกว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ไปพึ่งพาปะการังนะคะ สำหรับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ในส่วนของป่าไม้นะคะ ในส่วนของป่าไม้นั้นก็จะ การเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำฝนเองหรือว่าอุณหภูมินะคะ ทำให้ป่าไม้เองเนี่ยจะต้องเผชิญกับภัยแล้ง แล้วก็เจอกับไฟป่ามากขึ้นนะคะ ดังนั้นการทำลายป่านะคะ ยังเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมไว้ในบรรยากาศอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาพักฟังเพลง กันก่อนนะคะ ช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังผลกระทบในด้านอื่นๆกันต่อค่ะ
Beragama, berilmu dan berdisiplin. จากวันนั้นถึงวันนี้ กับความทรงจำที่แสนนานสร้างความฝันให้ทุกคนนั้นมีความหมาย มุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนา เกียรติกำจรงามกระจายทั่วโลกา คืออัตตรกิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตรกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม ยึดมั่นในศาสตร์เคร่งค ต่อวินัย ใฝ่หาความรู้ Mari kita berdikari, membina generasi kemajuan, mengisi ruang keilmuan, mendidikan agama, menaburkan jasa, menemai budi. Enam puluh satu tahun usia warga kita, bersatu usaha, bersaling berbakti. Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. คืออัตตารกียะห์ อิสลามียะห์สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกียะห์ อิสลามียะห์ก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. At-Tarqiyah Islamiyah Muassasatun ta'limiyatun azimah. At-Tarqiyah Islamiyah, advancing towards our beautiful destination. คืออัตตารกียะห์ อิสลามียะห์สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตารกียะห์ อิสลามียะห์ก้าวหน้าสู่จุดหมายอัตตารกียะห์ อิสลามียะห์สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตารกียะห์ อิสลามียะห์ก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงา ฝึกฝนตนให้เป็นคนดี น้อมน้อมสามัคคี เรียนดี งดงามด้วยจรรยา
Attar Radio หนึ่งศูนย์สี่ เอฟ เอ็ม อยู่ที่ไหนก็ฟังได้ ทุกที่ทั่วโลก ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัตตาเรดิโอ ดอท คอม
กลับเข้าสู่รายการอัตตันติวเตอร์นะคะกับดิฉันอาจารย์อามีนะห์ สะปีอิงนะคะทางสถานีวิทยุอัตตันเรดิโอนะคะวิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส on air ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ Facebook Live อัตตันเรดิโอโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราได้พูดถึง ผลกระทบนะคะจากการเปลี่ยนแปลง ของสมบัติของอากาศนะคะก็คือ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงหลากหลายด้านเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาฟังผลกระทบนะคะที่มีต่อสุขภาพของมนุษย์แล้วก็ความมั่นคงทางสังคมค่ะ ดังนั้นนะคะในการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางอากาศนะคะไม่เพียงแต่ว่ามีผลหรือว่าไปทำลายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ว่ายังคุกคามถึงความเป็นอยู่ดีกินดีแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เราอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะภัยคุกคุกคามที่มีต่อสุขภาพของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นเกิดโรคนะคะที่เกี่ยวข้องกับความร้อน ดังนั้นนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นคลื่นความร้อนที่รุนแรงนะคะจึงนำไปสู่ความเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตตามมาเนื่องมาจากภาวะการขาดน้ำหรือว่าการเป็นลมแดดนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยค่ะ การแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะหรือว่าโรคที่สามารถติดเชื้อได้การที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวหรือการแพร่นะคะของ พาหะนำโรคอย่างเช่นในตัวยุงลายนะคะก็ทำให้โรค ที่เคยจำกัดอยู่ในเพียงแค่เขตร้อนอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคไข้มาลาเรียนะคะสามารถที่จะแพร่กระจายไปยังพื้นที่ใหม่ๆได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ภัยพิบัติธรรมชาติที่มีความถี่ขึ้นเนี่ย ในความไม่แน่นอนในสภาพทางเศรษฐกิจนะคะก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับอนาคตนะคะจึงนำไปสู่ปัญหานะคะของสุขภาพจิตอย่างเช่นเกิดภาวะความเครียดความวิตกกังวลนะคะหรือว่าภาวะ ของการเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ ในความมั่นคงทางเศรษฐสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะคะอย่างเช่นนะคะความไม่มั่นคงทางอาหาร เช่นในเมื่อมีภาวะความภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมนี่ก็จะไปทำลายผลผลิตทางการเกษตรต่างๆนะคะ ก็จะนำไปสู่ความไม่มั่นคงนะคะทางอาหาร และก็การเพิ่มขึ้นของราคาอาหารอีกด้วยนะคะ ในก็จะต่อไปนะคะก็จะมีการย้ายถิ่นนะคะ ย้ายถิ่นฐานแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่างเช่นเกิดภาวะน้ำท่วมที่ถาวรหรือว่าเกิดภัยแล้งที่มีความรุนแรงนะคะ จึงทำให้เกิดมีผู้ลี้ภัยนะคะ ตามสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็นำไปสู่ความแออัด ความขาดแคลนทรัพยากรนะคะ รวมไปถึง เกิดชนวนแล้วก็ความขัดแย้งในภูมิภาคได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมโยงทางเคมีแล้วก็กายภาพที่ซับซ้อนนะคะ สมบัติทางเคมีแล้วก็สมบัติทางอากาศนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนแยกออกจากกันนะคะ แต่จะส่งผลกระทบ ซึ่งกันและกันนะคะ อย่างเช่นในความสัมพันธ์ของโอโซนกับอุณหภูมิ ก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอยู่ในชั้นของโทรโพสเฟียร์นะคะ ทำให้ชั้นนี้ มีความร้อนที่มากขึ้นนะคะ และแต่กลับทำให้ชั้นสตราโตสเฟียร์นั้นมีความเย็นลงนะคะ การเย็นลงตรงนี้นะคะทำให้เกิดผลกระทบต่อพื้นผิวของชั้นโอโซนได้นะคะ ต่อไปนะคะการปล่อยการปลดปล่อยคาร์บอนจากป่า เมื่อมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ภัยแล้งทำให้ป่านี่มีความเสี่ยงต่อการติดไฟป่าได้นะคะ แล้วก็เมื่อป่าถูกทำลายนั้น มันก็จะหยุดทำหน้าที่ในการดูดซับดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แต่จะกลับปลดปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมกลับสู่บรรยากาศนะคะ ซึ่งเป็นการเร่งภาวะโลกร้อนให้รุนแรงได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจากเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่พูดถึงที่เป็นผลกระทบต่างๆนะคะ เรามาดูอนาคตของการจัดการนะคะ สมบัติของอากาศว่ามีการจัดการอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ การจัดการอย่างบูรณาการนะคะ การในการจัดการอย่างบูรณาการเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็คือมีการเร่งเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนนะคะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ควบคุมสมบัติทางกายภาพของอากาศนะคะ อันที่สองก็คือนะคะ ควบคุมมลพิษนะคะ ในการควบคุมมลพิษเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้กฎหมายในการ ควบคุมเพื่อ ใช้กฎหมายเพื่อควบคุมการปล่อยก๊าซ พวกไนโตรเจนมอนอกไซด์แล้วก็พวก ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะที่ทำให้เกิดฝนกรดนะคะแล้วก็เปิดมลเกิดมลพิษทางอากาศใกล้ภาคพื้นดินค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการปรับตัว ในการปรับตัวนะคะก็คือต้องมีการลงทุนในการ วิจัยนะคะก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ทนทานต่อสภาพอากาศสุดขั้วอย่างเช่นระบบการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็มีระบบเตือนภัยล่วงหน้านะคะ ในส่วนของพลังงานนะคะและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการตัดสินใจของเรานะคะที่ในแต่ละวันนะคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะคะการประหยัดพลังงานหรือว่าการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะนะคะควรที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ล้วนเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เรานั้นสามารถที่จะกำหนดสมบัติของอากาศนะคะที่เราจะทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังได้นะคะ ซึ่งสภาพอากาศในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นภาพสะท้อนให้เห็นนะคะว่าการกระทำที่ผ่านมานะคะ แล้วก็แต่ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราและก็โลกของเราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงนะคะก็ขอให้ ทุกคนนั้นได้ตระหนักแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะที่ เกี่ยวข้องกับความรู้ วิทยาศาสตร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ของเราทุกคนค่ะ ที่นำมาฝากนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Live นะคะ Attar Radio นะคะของ สถานีอัตตันเรดิโอนะคะวิทยุเพื่อการสื่อสารของชาวนราธิวาสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพศาลตอยิบนะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุอัตตันเรดิโอที่เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อเวลาและสถานที่และโอกาสดีๆให้เราได้มาเจอกันค่ะขอขอบคุณผู้ควบคุมเสียงนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับดิฉันนะคะตลอดการดำเนินรายการได้อย่างราบรื่นในวันนี้ด้วยค่ะที่สำคัญนะคะก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะที่ ร่วมรับฟังรายการของเราไปด้วยดีค่ะอย่าลืมนะคะช่วงต่อไปเราจะมี มีรายการอะไรมาพบกับท่านนั้นนะคะก็ขอให้ติดตามได้ทางสถานี วิทยุอัตตันเรดิโอทุกช่วงเวลาได้นะคะเรามีสาระดีๆนะคะผู้ดำเนินรายการที่หลากหลายนะคะ มาเจอกับท่านตลอดทั้งปีการศึกษาเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยคุณผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะสามารถรับฟังและชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Live Attar Radio ค่ะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ